สวัสดีครับ Biztalk Gadget กลับมาอีกครั้งนะครับ และวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า iQOO 12 5G ซึ่งมันเป็นแฟลกชิปสายเกมมิ่งที่เปิดตัวมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ก่อนปีใหม่ไม่กี่วันเองนะฮะ ต้องบอกว่าสเปคที่ใส่มาให้เนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ตกราฟิก กล้อง ซึ่งเดี๋ยวสเปคเนี่ยภาพรวมเนี่ยเราก็จะสรุปให้ในช่วงท้ายนะครับ ส่วนรีวิวในวันนี้เนี่ยเราก็จะขอเจาะในเรื่องของการถ่ายภาพกับวิดีโอเป็นหลักนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะมีบล็อกเกอร์หลาย ๆ ท่านเนี่ยได้รีวิวเรื่องการเล่นเกมกันไปแล้วนะครับ เอาละครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากล้องมันดีขนาดไหนนะฮะสำหรับสเปคกล้องของเจ้า iQOO 12 5G เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ธรรมดา เพราะว่ามันให้กล้องหลักมาถึง 3 ตัวนะครับ โดยที่ตัวแรกเนี่ยเป็นกล้องหลักแบบ Astrography นะครับ หรือว่ามันเป็นเลนส์ถ่ายดวงดาวนั่นเอง ความละเอียดเนี่ยก็ให้มา 50 ล้านพิกเซล f 1.7 แล้วก็ยังมี OIS มาให้อีกด้วยนะครับ ตัวที่2เนี่ยเป็นเลนส์ Periscope Telephoto 64 ล้านพิกเซล f 2.6 ซูม Optical ได้ 3 เท่านะครับ และซูมดิจิตอลได้ถึง 100 เท่าทีเดียว ส่วนเลนส์ตัวที่3เนี่ยเป็นเลนส์ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลครับ f 2.0 ระยะเนี่ยก็เท่ากับ 15 มิลลิเมตรนะครับ โดยมีมุมกว้างที่ 119 องศา กล้องหลังเนี่ยถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 8K นะครับ ตัวกล้องหลักนะฮะ 8K 30 เฟรมต่อวินาที ส่วน 4K เนี่ยได้สูงสุดที่ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มา 16 ล้านพิกเซลครับ f 2.5 ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ Full HD 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับ เอาละครับ เรามาดูภาพถ่ายของเจ้า iQOO 12 5G กันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากการที่ถ่ายวิวทั่วไปนะครับ รูปนี้ผมต้องบอกว่าผมนั่งอยู่ในคาเฟ่แล้วก็ลองถ่ายย้อนแสงออกไปข้างนอกเลยนะครับ ก็ต้องถือว่ากล้องมันเนี่ยสามารถจัดการแสงได้ดีมากๆเลยนะครับ พอมาลองดูซูมเข้าไปแบบคูณ 2 แล้วก็คูณ 3 เนี่ยก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยมันยังชัดทั้งภาพอยู่ในระดับที่คูณ 2 นะครับ แต่พอเป็นคูณ 3 เนี่ยเราจะเริ่มเห็นเบลอหลังแบบเบาๆขึ้นมาโดยธรรมชาติ โดยที่จุดที่เราโฟกัสเนี่ยก็ต้องถือว่ายังคมมากๆอยู่นะครับ ลองดูที่โหลแก้วกับกล่องกระดาษทิชชู่ได้นะฮะ แล้วก็พอเป็นคูณ 10 เข้าไปเนี่ยถึงแม้ว่าความคมชัดเนี่ยมันจะ drop ไปบ้างนะครับ แต่ก็ต้องถือว่ามันยังเก็บรายละเอียดได้โอเคมากๆครับ มาดูคูณ 10 อีกช็อตหนึ่งตึกใบหยกที่อยู่ไกลๆนะครับจากรูปคูณ 1 เนี่ยผมก็ซูมไปถ่ายที่ยอดตึกเลยครับ ซึ่งต้องบอกว่ารูปนี้เป็นการถ่ายผ่านกระจกของอาคารอีกอาคารหนึ่ง ซึ่งผมก็ต้องถือว่าภาพมันทำออกมาได้ดีครับ ขยายรูปดูที่ 100% เนี่ยก็ยังเห็นว่ารายละเอียดเนี่ยยังครบถ้วนนะฮะ มาดูรูปแบบคูณ100กันบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ผมได้ถ่ายพระจันทร์นะฮะ เริ่มต้นจากถ่ายที่คูณ 10 ก่อน ก็ยังเห็นว่ามันยังดวงนิดเดียวอยู่นะฮะ แล้วก็กระโดดไปที่ 50 เลยครับสำหรับรายละเอียดเนี่ยในคูณ 50 เนี่ยก็ต้องถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ แต่มันก็จะเริ่มเบลอแล้ว ถ้าสมมุติว่ามือคุณเนี่ยไม่นิ่งพอ ส่วนคูณ100เนี่ยภาพรวมเนี่ยถือว่าโอเค ถ้าเราไม่ได้ไปซูมดูรูปแบบขยายรูปมันอีกเนี่ยต้องถือว่าคุณภาพที่ได้จากคูณ100เนี่ยต้องถือว่ามันผ่านเลยนะครับอ่ะกลับมาดูภาพถ่ายในอาคารอีกสักนิดหนึ่งภาพนี้ผมต้องบอกว่าสีสันที่ออกมาเนี่ยมันใกล้เคียงกับสถานที่มากจริงๆ ซึ่งภาพนี้ก็ทำให้เห็นว่ากล้องของเจ้า iQOO 12 5G เนี่ยมันสามารถถ่ายภาพโทนสีเข้มออกมาได้ดี เหมาะมากถ้าใครเนี่ยจะเอาตัวเนี้ยไปใช้พวกถ่ายร้านอาหารหรือถ่ายคาเฟ่หรือถ่ายสถานที่ต่างๆเนี่ยที่มันตกแต่งด้วยโทนสีเข้มๆนะฮะตัวนี้ทำภาพออกมาได้ดีแน่นอน เรามาดูการถ่ายภาพแบบเบลอฉากหลังกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ผมถ่ายมาเยอะพอสมควรทีเดียว รูปแรกนะครับเป็นการถ่ายแก้วกาแฟที่ผมตั้งใจวางแก้วน้ำไว้ข้างหลังอีก1ใบนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเราจะเห็นมิติของการเบลอไหมครับ เช่นเดียวกันนะครับกับรูปขนมปังแล้วก็รูปสลัดรูปสเต็กเนี่ยที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมต้องถือว่ากล้องตัวนี้มันทำการเบลอหลังออกมาได้ดีมากๆครับ เราจะเห็นความค่อยๆละลายหลังของรูปไปเรื่อยๆ หรือกับรูปนี้ครับจะเห็นว่ามันโฟกัสน้ำแข็งออกมาได้ชัดมากๆนะครับอ่ะลองมาดูการเบลอหลังแบบย้อนแสงกันบ้าง ตรงนี้ผมต้องบอกว่าโทรศัพท์ใน 2 ปี หรือบางรุ่นก็ปีที่แล้วเนี่ยเวลาเราถ่ายเบลอหลังแบบย้อนแสงเนี่ยมันจะโฟกัสลำบาก แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำโฟกัสได้ดีมากๆ แล้วก็ถ่ายง่ายครับ ผมกดนี่คือถ่ายติดทุกรูป สบายๆ ไม่มีปัญหาแบบว่าหลุดโฟกัสเพราะว่าแสงข้างหลังเนี่ยสว่างกว่าเลยนะฮะแล้วก็แบบจะต้องไป touch ใหม่อะไรเงี้ย ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาเลย ถ่ายง่ายมากนะฮะอ่ะลองมาดูรูปถ่ายหลอดไฟกันบ้าง ก็ถือว่าออกมาสวยเลยนะครับ มีการไล่ระดับการเบลอหลังได้ดีมากๆทีเดียว ต่อมาเป็นการลองกล้องหน้าครับ ก็ภาพเซลฟี่เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเก็บรายละเอียดของหน้าคนได้ดีมากๆนะครับผม มีการทำเบลอระหว่างตัวแบบกับพื้นหลังเนี่ยก็ทำได้เนียนตัดขอบได้เนียนครับ โทนสีผิวถือว่าสวยครับ ไม่ได้ติดแดงมากหรือว่าไม่ได้ติดเหลืองมากอ่ะการถ่ายภาพนิ่งก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอนั้นเนี่ยผมได้ไปเก็บคลิปในคาเฟ่ตอนที่บาริสต้ากำลังทำเครื่องดื่มนะครับ ผมก็ขอเขาเข้าไปถ่ายเลยเพราะว่าผมสั่งเครื่องดื่มพอดีนะฮะ ก็ลองมาดูคลิปกันเลยครับว่าภาพและเสียงของมันเนี่ยเป็นยังไงครับผมตัดสินจากวิดีโอที่ได้เห็นกันเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวกล้องทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ ลองมาดูการเล่นเกมกันบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ รอบนี้ผมก็ทดสอบกับเกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่กินสเปคสูงนะครับ เพื่อจะได้รู้กันไปเลยว่ามันลื่นจริงสมคำล่ำลือกับที่ใช้ชิปเซ็ตประมวลผลหน้าจอที่ปรับแต่งขึ้นเป็นพิเศษอย่าง Supercomputing Q1 ไหมนะฮะ มาดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากทดสอบการถ่ายภาพและการเล่นเกมเนี่ยเริ่มอยากได้กันแล้วใช่ไหมครับอ่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายเรามาดูสเปคเครื่องที่น่าสนใจกันสักหน่อยนะครับสำหรับเจ้า iQOO 12 5G เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED LTPO ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K นะครับ 452 ppi รองรับ refresh rate ที่ 144 Hz รองรับ HDR+ ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 3,000 nit นะครับผม ชิปเซ็ตใช้ Snapdragon 8 Gen 3 ตัวล่าสุดจาก Qualcomm นะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่ามันแรงที่สุดของ Qualcomm ตอนนี้เลยนะครับ ใช้ GPU Adreno 750 ก็ต้องถือว่ามันแรงมากๆนะครับ ด้าน RAM เนี่ยให้มา 16 GB ROM นี่ให้มา 512 เลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มา 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวที่ 120 วัตต์ มีให้เลือก 2 สีครับ คือ Alpha Black ก็คือตัวที่ผมกำลังรีวิวอยู่ตอนนี้ แล้วก็ Legend White หรือสีขาวนั่นเองครับ ส่วนราคาเนี่ยเปิดมาที่ 27,990 บาทครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า iQOO 12 5G นะครับ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมก็กล้าพูดได้เลยว่าสเปคที่ให้มากับราคาที่เปิดตัวมาถือว่าคุ้มค่ากับคุณภาพที่ได้มากๆครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะให้แรมมา 16 แล้วเนี่ยยังให้รอมมา 512 นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น flagship ทั่วไปเนี่ยมันจะต้องถูกบวกราคาขึ้นไปมากอยู่ใน rate แบบ 30,000 กลางๆ ขึ้นไปแน่นอนนะฮะ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมนี้มากๆ และชอบถ่ายรูปด้วยเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ต้องถือว่ามันเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าแน่นอนครับ แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการรีวิว gadget ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ